สำนักงานเกษตรอำเภอพิปูน จังหวัดนครศรีธรรมราช ได้นำระบบการทำงานส่งเสริมการเกษตร T&V System มาใช้ ซึ่งประกอบด้วย 5 องค์ประกอบด้วยกันดังนี้ การถ่ายทอดความรู้ การเยี่ยมเยียน การนิเทศงาน การสนับสนุน และการจัดการข้อมูล วันนี้เราจะพามาพบกับเกษตรกรตัวอย่างผู้ปลูกทุเรียนในพื้นที่อำเภอพิปูน ที่ได้รับการส่งเสริมการผลิตทุเรียนคุณภาพ และประชาสัมพันธ์ทุเรียนในพื้นที่ของดีอำเภอพิปูน
ครับผมนายสายันแก้วกระจก ซึ่งเป็นเกษตรกรของอำเภอพิปูนแล้วก็เป็น สมาชิกของทุเรียนแปลงใหญ่ของอำเภอพิปูนแล้วก็สมาชิกศดปชแล้วก็ศดช ของ อำเภอพิปูนของเราครับผม คุณภาพได้ ก็ต้อง ผ่านการ จัดการที่ดี ซึ่งการจัดการที่ดีก็ มีกระบวนการตั้งแต่ เริ่มต้น กระบวนการแรกในการหนึ่ง ต้องมาดูสภาพ ต้น เตรียมความพร้อมของต้น เพื่อไปสู่ การทำให้เกิด ดอก หลังจากนั้น เข้ากระบวนการ บำรุงรักษา ดูแล จน มีผลผลิต เป็นลูก บำรุง ก่อนจะถึงการเก็บเกี่ยว ซึ่ง ระยะเวลาระหว่าง ออกดอกจนถึงเก็บเกี่ยวผลผลิต มีระยะเวลาประมาณ120วัน การทำแต่ละขั้นตอน มีปัจจัยที่เข้ามา เยอะแยะมากมายจึงทำให้เกษตรกรของเรา เกิดปัญหา ไม่ว่ากระทั่ง ภัยธรรมชาติ โรคแมลง ศัตรูพืชเหล่านี้จึงทำให้ ผลผลิตของเราเสียหาย ได้เยอะแยะมากมาย โดยหลากหลายวิธี เพราะฉะนั้นแล้ว ผมเองอยาก จะให้เกษตรกรของเรา มาเน้น ทำทุเรียนให้มีคุณภาพ เพื่อ ส่งไปให้ผู้บริโภคปลายทาง และก็แม้กระทั่ง ตัวเราเองจึงจะได้บริโภค ทุเรียนที่มีคุณภาพ ทุเรียนพิปูนเป็นเอกลักษณ์ เฉพาะตัว นะเนื้อ หอมหวาน ละเอียด สิ่งที่บ่งบอก โดยการันตี จากการส่งทุเรียนของพิปูนเราเข้าประกวด ในครั้งนี้ ซึ่ง ผมเองก็ มีความยินดีและก็ดีใจที่ ทุเรียนพิปูน เป็นทุเรียน ที่ดีแล้วก็ทำให้ หลายๆคนรู้จักพิปูน
อย่างที่อำเภอพิปูนจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่มีการปลูกทุเรียนจำนวนมาก โดยเกษตรกรที่นี่ได้รวมกลุ่มเป็นแปลงใหญ่ทุเรียนภายใต้การสนับสนุนของสำนักงานเกษตรอำเภอพิปูน ซึ่งเกษตรกรได้รวมกลุ่มทำทุเรียนคุณภาพมากว่า 8 ปี อย่างไรก็ตามนอกจากความร่วมมือของเกษตรกรในการสร้างคุณภาพทุเรียนแล้วสำนักงานเกษตรอำเภอพิปูนก็ได้ลงพื้นที่ให้คำแนะนำอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้การรวมกลุ่มแปลงใหญ่ประสบความสำเร็จ ทั้งการบริหารจัดการแปลง การลดต้นทุนการผลิต เพิ่มผลผลิตและมีตลาดจำหน่าย